สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ หน่วยล่างนะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ ผลคำนวณนะคะในงวดประจำวันที่นะคะ1นะคะ สิงหาคม 2567 นะคะ สูตรที่เข้านะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นปักหลักนะคะ ผลรางวัลออกมานะคะที่3ตัวบนนะคะ ออกที่407 041นะคะ ส่วน2ตัวล่างนะคะออกที่46นะคะ ก็ตัวเลขที่แอดคำนวณนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเข้านะคะเป็นปักหลักซะมากกว่านะคะ แล้วก็มีที่เข้าก็จะเป็นแต้มนะคะแต้มคู่คี่นะคะข้างบนนะคะส่วนแต้มที่เป็นคู่คี่ข้างล่างสูตรเก่าของเรานะคะก็หลุดไปนะคะเดี๋ยวแอดจะหาสูตรใหม่ให้นะคะก็น่าเสียดายนะคะแอดก็เนี่ยนะคะซื้อชุดนี้นะคะ407นะคะ707 770นะคะที่แอด นำไปเสี่ยงนะคะก็น่าเสียดายที่มันไปออกอยู่ตัวหน้านะคะก็ไม่เป็นไรนะคะงวดนี้เนี่ยเราก็มา สู้กันใหม่นะคะสำหรับสมาชิกนะที่ ไม่ได้ถูกรางวัลแอดก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะคะแต่ว่าแอดก็ ทำเต็มที่แล้วนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่รู้นะคะว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ ทุกสูตรที่แอดลงให้นะคะ ที่เป็นแนวทางเนี่ยมาจากการหาคาดเดานะคะตามความน่าจะเป็นนะคะก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ แต่ว่าจะไปตรงกับกองสลากไหมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการหาเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก็จะมีนะคะที่เข้าจะเป็น ปักหน่วยล่างนะคะ ที่อาจจะมาคำนวณให้นะคะก็จะเป็นการคำนวณต่อให้เลยนะคะอันนี้เป็นปักหน่วยล่างนะคะข้างล่างออก46เข้ามาที่6แล้วก็ที่เข้ามานะคะก็จะเป็น ปักหน่วยบนแบบ5ตัวนะคะที่เข้ามานะคะก็ ข้างบนออกที่41นะคะก็เข้ามานะคะที่1แล้วก็จะมีที่เป็น แต้มรวมนะคะ2ตัวบนแบบคู่คี่นะคะ ชุดนี้นะคะเข้ามาแต้ม5นะคะ4บวก1เท่ากับ5แต้ม2ตัวนะคะก็เข้ามานะคะที่แต้ม5 ชุดนี้นะอันนี้เป็นชุดไม่ปักหลักนะจับแบบไม่ปักหลักนะก็เข้ามาชุดนี้นะ อันนี้คือสูตรที่เข้ามานะคะแล้วก็จะมีนะคะ ที่เป็นปักแบบ4ตัวนะคะ10บนปัก ไม่ใช่4ตัว10บน4สูตรนะคะก็เข้ามานะคะที่4นะคะ อันนี้ที่คือสูตรที่เข้านะคะแล้วก็จะเป็นปักแบบ หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่าง4สูตรนะคะก็เข้ามานะคะที่6นะคะชุดนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตามต่อนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ เป็น10ล่างนะปัก10ล่างนะ เทียบชน4สูตรนะคะก็เข้ามาที่4ชุดนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้านะเป็นชุดปักซะส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในคลิปแรกนี้นะคะแอดจะทำเป็นหน่วยล่างนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะแบบ5ตัวนะคะเทียบชน2สูตรให้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรที่1นะคะสถิติ41งวดเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ08นะคะเด่น2 3 5 6 8นะคะเข้ามาที่8งวดที่ผ่านมาเด่นที่6 7 9 0 2ผลรางวัลออกมาที่4 6เข้ามาที่6สูตรเราจะใช้หลักแสน3ครั้งหลักหมื่นร้อยบน10บน2ครั้ง10ล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก0เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก1นะคะเท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ8บวก1เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1เราจะได้นะคะปัก หน่วยล่างนะคะในสูตรที่1นะคะ5 6 8 9 1เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2กันนะคะ สูตรที่2สถิตินะคะ38งวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก47เด่น6 7 8 0 3นะคะเข้ามานะคะที่7งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่6 7 8 0 3ผลรางวัลออกมาที่46เข้ามาที่6 สูตรเราจะใช้นะคะ หลักหมื่น2ครั้ง10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2ขอโทษค่ะร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่2 0บวก4เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2นะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9เราจะได้นะคะหน่วยล่างในสูตรที่2นะคะ2 3 4 6 9ครบแล้วนะคะทั้ง2สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะงวดที่แล้วเนี่ยแอดยกตัวอย่างมาให้นะคะ3งวดนะคะก็คืองวดตั้งแต่ออก31นะคะในงวดนี้ชน691นะคะออก31นะคะก็เข้ามาที่1งวดต่อมาชนที่3 4 6 9ผลรางวัลออกมาที่89นะคะเข้ามาที่9งวดต่อมานะคะชนที่1 4ออก21นะคะเข้ามาที่1เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะชนที่670นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่46นะคะก็เข้ามานะคะที่6นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ งวดนี้กันนะคะ สูตรที่1ของเราได้ที่5 6 8 9 1สูตรที่2นะคะได้ที่2 3 4 6 9เรามาดูนะคะงวดนี้นะคะชนกันนะคะที่6 8 9ชน2ตัวนะคะ ก็คือ6กับ9เดี๋ยวแป๊บนึงนะแอดหาปากกาสีม่วงเขียนให้ ปากกาสีเขียวก็ได้นะ ชนที่6กับ9นะคะในงวดนี้นะคะ 6 กับ 9 นะคะ ในหลักหน่วยล่างนะคะ ปักแบบ 5 ตัวนะคะ เทียบชน 2 สูตรนะคะ เพื่อนๆนะคะ ชอบหน่วยล่างตัวไหนนะคะ ลองเลือกนะคะ วิเคราะห์นะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ 2567 นะคะ เดี๋ยวรอนะคะดู จากนะคะ ปักแบบ 7 ตัวก็ได้นะคะ ค่อยเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าปักแบบ 7 ตัวของเรานะคะ ก็เข้ามาเหมือนกันนะคะ ปักแบบ 7 ตัวนะคะ งวดที่แล้วเทียบชน 4 สูตรนะคะ ก็ ผ่านเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ เข้ามาที่ 6 เหมือนกันนะคะ ค่อยเอาไปเปรียบเทียบกันก็ได้นะคะ จะได้ตัวเลขที่น้อยตัวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ